ไอ้สิงห์ มึงฟังกูนะ ถ้าวันนี้กูไม่ได้เงินคืน กูก็ไม่รับประกันนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้
น้องก็ติดเงินมาเท่าไหร่
ทำไม มึงจะช่วยมันคืนหรือไง
ญาติจนๆแบบนี้จะมีปัญญาชดใช้เหรอ
หยุดได้แล้วก้อย
สิง ที่แกเป็นอะไรของแกฮะ โทรก็ไม่รับไลน์ก็ไม่ตอบ
โอ้โห ไอเราก็คิดว่าใคร มารยาทอะรู้จักไหมพี่ เดินเข้ามาบ้านคนอื่นแล้วยังมาเอะอะโวยวายเสียงดังอีก
นี่ก้อย ที่เราเสียงดังอ่ะ ก็เพราะว่าเรามีธุระด่วน
มีธุระด่วนหรือว่า เห็นกิจการของเราไปได้ดีก็เลยคิดว่าจะมาฮุบเอา
มันจะมากเกินไปแล้วนะก้อย
พอแล้ว
พี่เอก ตกลงที่พี่มาหาผมด่วนขนาดเนี้ย พี่มีธุระอะไรกันแน่ ผมไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะ
นี่สิงห์ไม่ว่างจนไม่มีเวลารับโทรศัพท์เลยเหรอ
สิง นี่แกไม่กลับบ้านมากี่ปีแล้วฮะ พ่อบ่นว่าคิดถึงแกแกรู้บ้างไหม
บ่นว่าคิดถึงงั้นเหรอ ไม่รู้ว่าคิดถึงสิงห์หรือว่า คิดถึงเงินสิงห์กันแน่เนอะ
นี่หมายความว่าไงก้อย นี่แกคิดว่าพี่จะทำไรน้องชายแท้ของพี่นั่นเหรอ
แล้วใครมันจะไปรู้อ่ะ เงินพวกหนูก็โอนให้พ่อทุกเดือนเดือนละหมื่น นี่ขาดโอนแค่เดือนเดียวก็ต้องมาหาถึงบ้านเลยเหรอ แล้วก็ไม่รู้ว่าเงินที่โอนไปอ่ะจะถึงมือพ่อหรือเปล่า
หุบปากสักทีได้ไหม
เนี่ยพี่ จะพูดอะไรอ่ะ ก็ระวังคำพูดหน่อยนะ ยังไงก้อยอ่ะก็เป็นสะใภ้บ้านเรา ก้อยเขาก็มีสิทธิ์พูดป่ะ
สิงห์ นี่พวกแกสองคนฟังไว้นะ พี่กับพี่สะใภ้ของพวกแก ไม่เคยแตะต้องเงินของพ่อเลยแม้แต่บาทเดียว
แล้วใครมันจะไปรู้อ่ะ
นี่ก้อย
ไอ้สิงห์ มีงานอะไรวะ น่าสนุกจังเลย นี่กูมาผิดเวลาใช่ไหม
อ้าวเฮีย เฮียจะมาทำไมไม่บอกผมก่อนนะครับ ผมจะได้ทำการต้อนรับเฮียนะครับ
มึงเนี่ยนะ จะมาต้อนรับกู กูกลัวว่ามึงจะหนีมากกว่ามั้ง หลบไป ไอ้สิงห์ บ้านมึงนี่สวยดีนี่หว่า แต่ตอนนี้กูคอแห้ง มึงช่วยหาน้ำให้กูดื่มสักแก้วสิ ไป
คือเฮียเน็ตคะ พวกเราสองคนก็กำลังจะหาเงินมาคืนเฮียเน็ตอยู่นะคะ แต่ว่า มีญาติจนๆมาขัดจังหวะซะก่อน
ถุย อย่ามาน้ำลายหน่อยเลย เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ไอ้สิงห์ เงินที่มึงยืมกูไป เมื่อไหร่มึงจะคืน
เออคือว่า
มึงฟังกูนะ ถ้าวันนี้กูไม่ได้เงินคืน กูก็ไม่รับประกันนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้
เฮียคะใจเย็นๆก่อนนะคะ
หุบปาก ใครสั่งมึงพูด
น้องกูติดเงินมาเท่าไหร่
ทำไม มึงจะช่วยมันคืนหรือไง
ญาติจนๆแบบนี้ จะมีปัญญาชดใช้เหรอ
หยุดได้แล้วก้อย
ปล่อยน้องกู
ไอ้นี่เนี่ย จนแล้วไม่รู้จักเจียมตัว
กูบอกให้ปล่อยน้องกู
ใจเย็น
ว่ามา น้องผมติดหนี้คุณเท่าไหร่ ยอมจ่ายแทนเอง
สองล้าน
ได้ คุณ
พี่ไม่ต้องมายุ่งได้ไหม เรื่องของผมเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
หุบปากไปได้ไหม นี่เงินแปดแสน อีกล้านสอง กูค่อยโอนให้
ได้ กูจะลองเชื่อใจพวกมึงอีกสักครั้งดู
เฮ้ย ไปไป
นี่พี่เอก เงินเยอะแยะขนาดเนี้ย พี่ไปเอามาจากไหน
เงินพวกนั้น ก็เป็นเงินที่พ่อขายบ้าน
พ่อโคตรลำเอียงเลยอะ ขายบ้านได้เงินเยอะแยะขนาดนั้น ทำไมไม่เห็นบอกก้อยกับสิงห์สักคำ
พ่อลำเอียงนั่นเหรอ ที่พ่อต้องขายบ้าน ก็ไม่ใช่พวกแกสองคนหรอ ฮะ ใช่ เพราะพวกเรา สิง พี่ว่าแกควรจะหาเมียใหม่นะ มีเมียแบบนี้ อยู่กันไป ก็ไม่มีวันเจริญหรอก
นี่พี่หมายความว่าไง
หมายความว่าไงงั้นเหรอ นี่แกเป็นคนยังไง แกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
พี่เอก
พอได้แล้ว พูดอะไรเยอะแยะน่ารำคาญว่ะ จะไปไหนก็ไปไป
สิงห์
ไป
ที่พี่พูด ก็เพราะพี่หวังดีนะ แต่ก็แล้วแต่แก พี่ไปแล้ว ไปแล้วคน พ่อรออยู่
ค่ะ
พี่เอก ผมขอไปด้วยนะ ผมคิดถึงพ่อ
อืม ไปดิ ไป